สวัสดีค่ะ กิกินะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม เอ่อ มาดูที่ตรงนี้ก็จะเห็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแบบว่าเกย เกย เกยไหม เขาเรียกอะไร มันค่อนข้างที่จะเลยรั้วขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใกล้ถึงตรงนี้คือสุดระยะสวิง เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว ประมาณนี้ มีโอกาสถึงหรือเปล่า ถ้าเป็นมุมมอง Daily นี่ยังมีโอกาสอยู่นะ เพราะว่าข้างบนยังไม่มี Red Dot นะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะเห็นว่าแท่ง Daily เนี่ย พยายามที่จะปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่าปีนรั้วนั่นเองนะจ๊ะ หลายคนถามกี้ว่ารั้วเนี่ยเอามาจากไหนนะคะ มันเป็น เอ่อ เกือบทั้งชุดเนี่ยเป็น Indicator แบบ Custom นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมัน มันจะไม่มีในเครื่องมือพื้นฐานของคุณนะจ๊ะ แต่ว่าสามารถใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แทนได้ น่าจะตั้งเป็นแหละ อี เอ็ม เอ นะ เครื่องมือพื้นฐานในกราฟที่คุณเห็นเนี่ยมี แอล เอ็ม เอ สองร้อย เส้นเดียวนะจ๊ะ ที่เป็นแบบว่าในเครื่องทั่วไปมีทุกเครื่องเลยนะคะ ที่เหลือคือไม่ใช่ โอเค มาต่อนะ มีโอกาสอยู่นะ แต่ว่าใน Time Frame ย่อยจะไปช้าไปเร็ว เดี๋ยวไปเช็คกันก่อนนะ เทรนด์ของ Daily ตอนนี้คือแรงซื้อมาเต็มที่เลย เห็น เห็นเส้นนี้ใช่ไหม แบบว่า โอ้โห ความชันสูงมาก แล้วก็ราคาพยายาม turn เป็นขาขึ้นนะคะ เพราะว่าราคาพยายามปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะ แล้วเราจะเห็นว่ากรอบของ Daily อ่ะคือ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งจุดสี่หนึ่ง ตอนนี้ราคาพยายามพยายามปีนเหนืออยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ทีนี้มาเช็คที่ Time Frame ย่อยอย่าง สี่ ชั่วโมงกัน ที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงตัวนี้ turn เป็นขาขึ้นแล้วนะคะ แรงซื้อก็ยังเหลือเยอะอยู่ทีเดียวเต็มที่เลย แรงขายนั้นก็ไม่มีนะคะ ราคาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงหลังประกาศข่าวของเฟดนะคะ ตอนแรกราคาลงไปวูบเลย แล้วก็กระตุกขึ้นมาแบบว่า เฮ้ย ไม่ลงแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ขึ้นมาตั้งแต่ช่วง หลังประกาศข่าวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ตลาดเอเชีย แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงปลายของตลาดยุโรปก็ยังขึ้นไม่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการขึ้นสุดของเขายังมีอยู่นะ แต่ว่าให้มองตรงนี้ก่อน resistance ใกล้ๆเนี่ยคือตรงนี้ หนึ่งเจ็ดสองสี่จุดเจ็ดสี่ แถวๆนี้นะคะ เพราะว่าแท่งนี้ก็ใกล้จบแล้วล่ะ อีกไม่กี่อึดใจนะคะ แต่ก็มองว่ามีโอกาสไปถึงสุดระยะสวิงได้ทีเดียว เพราะว่ามันจะมีความผันผวนนิดหน่อยในช่วงก่อนตลาดนิวยอร์กเปิดเนาะ ก็มีโอกาสที่จะสวิงไปถึงนู่นเลยก็ได้นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าพอมันไปถึงระยะสวิง ระยะสวิงแล้วเนี่ย เอ่อ ระมัดระวังนิดนึงนะ กลัวนักลงทุนเทขายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ช่วงหลายหลายตลาดแล้ว กำลังจะครบรอบวน loop เข้าสู่ตลาดนิวยอร์กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลัวมันจะแบบ วิ่งสุดแล้วกลับไปอีกทางนึงอะไรทำนองนี้เป็นลักษณะเหมือนแบบเทขายก่อนอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังอยู่ โอเค เพราะฉะนั้นรู้ละว่า resistance ถัดไปคือ หนึ่งแปดสองสี่ กับ หนึ่งแปดสองเจ็ด แต่กรอบด้านบนของ อ่า resistance weekly คือที่ หนึ่งแปดสามสี่จุดศูนย์ห้า นะ ในกรณีที่แรงไม่ตกจริงๆก็ อาจจะถึงก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้มองแค่สุดแค่ระยะสวิงแค่นั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็ทีนี้ก็มาดูอีกทีก่อนว่าจะเทหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ โอเค อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วทีนี้ในกรณีถ้าสมมติว่าไปสุดระยะสวิงแล้ว เกิดเทจริงๆ ระยะ support ของคุณอยู่ตรงไหน มาดูกันที่ time frame ย่อย ที่ เอช หนึ่ง นะ ตอนนี้สร้างกรอบของ เอช หนึ่ง อยู่นะ ก็คือ กรอบล่างหายไปละ เหลือแต่กรอบข้างบนเพราะมันเลยขึ้นไปละ โอเค resistance ย่อยของ เอช หนึ่ง อยู่ตรง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันจะกลับลงมาจริงๆนะ ตรงนี้จะเป็น support ถัดมา หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งจุดสี่หนึ่ง ก็คือกรอบบนของ time frame daily นะคะ ถัดมาอีกคือตรงนี้ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจุดสองเก้า ซึ่งเป็นกรอบข้างบนของ time frame สี่ ชั่วโมง โอเค แล้วทีนี้ในเคสที่ราคากลับเข้ากรอบ daily ได้นะ กรอบ daily คือระหว่าง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะทุกคน โอเค เห็นแล้วนะ ในกรณีที่มันกลับเข้ามาได้นะ ก็มีความเป็นไปเป็นไปได้สูงที่มันจะกลับเข้ามาวิ่งในกรอบ ก็คือพยายามที่จะลงมา test support ข้างล่างของกรอบได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะถึง support ข้างล่างของ Daily ก็จะยังมี support ย่อยของ Time Frame สี่ ชั่วโมงอยู่นะ ตรง หนึ่งเจ็ดเก้าสองจุดสองหนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณจะมองว่าเฮ้ยราคามันมีโอกาสที่จะ sell ได้เนี่ย ก็คือต้องให้แท่งราคามัน confirm การกลับเข้ากรอบ Daily สำเร็จก่อนนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามันกลับเข้ามาไม่ได้มันอาจจะยึกยึกยักยักอยู่ข้างบน หรืออาจจะ ขึ้นต่ออะไรทำนองนี้ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังอยู่ โอเค เหมือนกับลักษณะที่แบบลงมายอด แล้วก็เด้งตรงนี้แล้วขึ้นใหม่อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ โอเค เห็นภาพเนาะ ที่ เอช หนึ่ง เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะ แล้วก็ balance ของมันก็ balance แล้วด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าตัวดอกไม้เนี่ยนะครับ ข้างล่างก่อนหน้านี้มีข้างบนยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปสุดระยะสวิงแล้วก็ระมัดระวังก่อนเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็น่าจะดูไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็คือมันมีโอกาสไปให้สุดระยะสวิงได้อยู่ เพราะว่าตอนนี้ที่ สี่ ชั่วโมงกับที่ Daily แรงแรงซื้อยังค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในกรณีที่มันไปถึงระยะที่เราบอกแล้วคือสุดระยะแล้วอ่ะ ให้ระวังการเทขายนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้มาดูระยะสวิงด้านล่างสุดละ ถัดจากกรอบของ Daily นะ ลงมาอีก ก็สุดระยะสวิงด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะ ที่แถวแถวหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านะ โอเคเนาะ วันนี้เห็นภาพรวมของที่ time frame เอ่อ เห็นภาพรวมของราคาทองคำแล้วนะ ว่าตอนนี้คือแรงขายเยอะมากเลย แล้วก็ เอ่อ ยัง ยังไม่ลงง่ายนะ แต่ว่าให้ระวังการเทขายอยู่ทีเดียวเวลามันชนแนวต้านหรือว่าไปสุดระยะสวิงรายวันนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย